เอาละยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนการอัปเดตเกม identity v ก่อน 1 วันนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมก็ กราบเรียนท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับนะวันนี้ก็ยังไม่มีการอัปเดตใดๆเนาะก็เห็นข่าวแว่วๆว่า Hunter ตัวใหม่กำลังจะใกล้เข้ามาแล้วเนาะแถม ฟังก์ชันพิเศษ LS เอวบางเอวผอมเรียวนะครับนะเหมือนกับทางด้านของโอเปร่านะครับท่านผู้ชมก็หลายๆคนก็ ค่อนข้างที่จะตื่นตาตื่นใจนะครับนะกับ hunter ที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้เนาะท่านผู้ชมก็เป็น hunter อีกตัวหนึ่งที่แบบเอวเท่านิ้วก้อยผมอะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่านิ้วก้อยท่านผู้ชมขนาดเท่าไหนอะคือแบบผมใหญ่กว่านิดนึงอะประมาณนั้นแหละก็เดี๋ยววันนี้ ขอพูดเร็วๆหน่อยเราจะไปเล่น ตัวละครตัวหนึ่งนะครับนะที่ผมมองว่ามันเป็นขาตายนะครับนะก็ไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นเหมือนกันนะครับนะซึ่งแต่ก่อนมันดีกว่านี้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะแต่ว่ามันก็โดนหลายหมัดมานะครับนะโดนหลายหมัดมาจนอยู่ในปัจจุบันนะครับนะก็ตัวละครที่เราจะมาเล่นนะครับนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นตัว นี่เลย แม่มดสาวนะครับแพทริเซียนะครับนะหลายๆคนก็จะเรียกว่าแพทริเซียแพทริเซียนะครับนะก็ค่อนข้างที่จะคุ้นชื่อกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดู skill ของนางกันดีกว่าผมขออธิบายแบบรวบรัดกระชับใจความกระชับมิตรกระชับคนดูและกระชับใจผมด้วยนะครับนะท่านผู้ชมโอเคก็นี่เลย คำสาปวานอนนะครับ skill นี้ก็เป็น skill เมื่อเรากดใช้นะครับมันจะมีแบบกดแค่1 stack กับกด3 stack ถ้ากด1 stack ก็จะทำให้ hunter stun แวบหนึ่ง แต่ถ้าเรากด3 stack จะทำให้ hunter stun นานขึ้นนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมไม่ได้ลงรายละเอียดพวกวินาทีนะครับนะท่านผู้ชมโอเค skill ต่อไปผู้พิทักษ์นะครับนะ skill นี้ก็ เป็น skill ที่เอาไว้เก็บ stack นะครับนะซึ่งสามารถเก็บได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับนะเราสามารถกด stack 3 ก็ได้ หรือจะเลือกกด stack 1 ก็ได้นะครับนะท่านผู้ชม แล้วก็ skill นี้นอกจากจะเก็บ stack แล้วยังบอกว่าเมื่อมีเพื่อนร่วมชีวิตเมื่อมีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยอยู่ในระยะ 12.7 เมตรเนาะความเร็วในการ เก็บ stack เนี่ยมันจะช้าลงถึง 35% เลยนะครับนะก็โอ้โหนานอ่ะผมบอกเลยว่านานจัดเลยนะครับท่านผู้ชม มาดูพรต้องสาปเหมือน skill นี้จะบอกว่าเมื่อมีผู้รอดชีวิตคนใดคนหนึ่งใครก็ได้นะครับนะมา heal ตัวแพทริเซียเนี่ยมันจะได้รับพรนะครับนะแล้วก็หรือแพทริเซียเนี่ยไป heal เซอร์คนไหนก็ได้นะครับเมื่อ heal เสร็จแล้ว hunter ตีคนนั้นอ่ะคนที่โดน heal อ่ะ ไอตัวแพทริเซียมันจะได้ stack ฟรีมา1อันเลยนะครับนะมันจะได้ฟรีมา1อันเลยก็เป็นอะไรที่ดีเนาะเป็นอะไรที่ดีนะครับนะแล้วก็อย่าลืมนะว่าแพทริเซียเนี่ยถ้าเกิดโดน damage 1ครั้งเนี่ย คำสาปมันจะให้ฟรีมาอีก1อันเหมือนกันนะครับนะท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ และอันสุดท้ายกรรมนั่นเองนะครับนะก็เหมาะกับคลิปนี้จริงๆนะครับนะเวรกรรมมันมีจริงนะครับนะท่านผู้ชมก็รักษานานขึ้นนั่นเองทางด้านของแพทริเซีย 20% ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะท่านผู้ชมสำหรับแพทริเซียเนาะก็เป็นอีกตัวละครที่เป็นขาตายนะครับนะต้องมี stack ในการเล่นนะครับนะก็ จะเอาไปซับเพื่อนก็ได้นะแต่มันก็ยากอยู่นะครับนะท่านผู้ชมก็ในยุคนี้มันก็ยากอยู่นะครับนะก็วันนี้แถมให้แค่เกมเดียวนะครับนะเนื่องจากเป็นเกมที่ค่อนข้างยาวนานกินเวลานานไปถึงปีหนึ่งเลยนะครับนะเราเล่นนะท่านผู้ชมก็ไปเจอกันใน rank นะครับนะว่าเป็นยังไงเนาะก็เป็นน่าจะได้เห็นชื่อปกเราแล้วนะครับท่านผู้ชมไปเจอกันใน rank นะครับผมท่านผู้ชมไปเจอกันครับ โอเคท่านผู้ชม ก็เจอกันในด่านโรงพยาบาลนะครับนะ perk ที่เรามาก็เป็น perk sprint แล้วก็ลุกเองเมื่อ จุดหน้าเครื่องนะครับนะท่านผู้ชมมีห้องวีตรงนี้ด้วยแล้วเสียงหัวใจขึ้นมาเป็นทางด้านของเกรซพี่เกรซเรานะครับโอเคเปิดมาเน็ตก็ ping ไปเลยกระโดดข้ามมาก่อนหนึ่ง step พร้อมกับ sprint หน้าต่างนะครับท่านผู้ชมยังไงเอ่ยเกรซต้องบอกว่าเป็นตัวที่แพ้ sprint ด้วยนะท่านผู้ชม เวลาเขาจะเอาน้ำเราอ่ะมันจะแพ้ sprint โอเคเราพับไม้ไปก่อนหนึ่ง step แล้วเน็ตกินไปก่อนโอ้โหแดงแป๊ด กระโดดข้ามยังไงช็อตนี้กระโดดจริงผมอะกระโดดจริงลิงยังร้องโอเค เดี๋ยวเรา วิ่งมาตรงนี้นะครับนะตรงหน้าต่างปาชั่วโมงไปก่อนหนึ่ง step หลอกไปก่อนหนึ่งทีหลอกยังไงเกตยังไงช็อตนี้ดึงชั่วโมงมาแล้วผมกด stack ไปก่อนหนึ่งทีกด stack ไปก่อนหนึ่งทีทำให้ hunter ติด stun เสี้ยววินะครับท่านผู้ชมโรยตัวแบบ impossible โอเค ยังไงฮันเตอร์ โรยตัวลงมาเหมือนกันช็อตนี้ มีหน้าต่างตรงนี้กระโดดจริงลิงยังร้องโอเคติด sprint มา เป็นไงท่านผู้ชม ฮันเตอร์เขารู้นะครับนะว่าถ้าไล่เราก็น่าจะเสียเวลานะครับนะ <laughs> โอเค กลับมาปั่นเครื่องเดิมนะครับนะเครื่องแรกที่เรา เกิดนั่นเองนะครับนะมีห้องวีตรงนี้นะ เดี๋ยวเราปั่นชิวๆแล้วโดนมาก่อนหนึ่งแผล e-sport จากด้านของช่างเครื่องกลนะครับนะท่านผู้ชม mechanic นั่นเองนะโอเคเราปั่นชิวๆไปเลยตอนนี้เรามี stack หนึ่งนะครับนะ ก็เล่นได้อยู่เนาะเดี๋ยวตีล้มมาเลยจากทางด้านของฮันเตอร์นะครับนะท่านผู้ชมเฮ้ย ระยะมันไกลจังอ่ะ หรือว่าโดนน้ำวะ ไม่แน่ใจนะครับนะท่านผู้ชม ส่วนเราปั่นชิวๆไป มาเลยเพื่อน แล้วแม่มดสาวตกเป็นออร่านะครับนะท่านผู้ชมตอนนี้ เสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่อง1 EA แล้วอีกหนึ่งเครื่องตามมาจากทางด้านของทานายแล้วก็เชลิเดอร์นะครับท่านผู้ชม โอเค แล้วเหมือนฮันเตอร์จะไปโซนใครเอ่ยอยู่ไกลๆเฮ้ยเพื่อนอยู่ไกลวะท่านผู้ชมเอาไงดีช็อตนี้ ยังไงโอเคเราไปเลยแล้วกันเหมือนจะโดนแล้วนะครับแล้วโดนตีมาก่อนทางด้านของไอจ่อยนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมหุ่นยนต์ mechanic นะท่านผู้ชม แล้วเกรซตัดสินใจพุ่งมาโซนเก้าอี้ เราน่าจะดึงทัน phase อยู่นะ คาดว่านะท่านผู้ชมยังไงเกรซ ดึงชะโมกลับมาแล้วผมหลอกดึงไปก่อนหนึ่งทีแล้วตีมาก่อนหนึ่งไม่โดนแล้วโอ้โหเรียบร้อย โอเค เราไม่มีไทยนะท่านผู้ชมยังไงเอ่ยเกรซพยายามจะเอาแล้ว กด stack ไปเลย กด stack ไปเลย นะครับนะอย่ากัก skill นะท่านผู้ชม การกัก skill ไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับเกมนี้นะท่านผู้ชม โอเคยังไงเอ่ยเกรซจะอุ้มเลยหรือเปล่า จะอุ้มเลยหรือเปล่าตัดสินใจอุ้มมาโอเคไม่ทันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า stack เรา มันได้ตอนเกรซวางแอนิเมชันนะเราก็ไม่อยากขัดแอนิเมชันนะครับนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะ โบบะโบบะมันจะโบบะนะครับแล้วเชียร์ลีดเดอร์ตัดสินใจวิ่งไปช่วยเพื่อนนะ ข้อเสียของการไม่มี perk ไทนะครับนะคือเราต้องบล็อกให้เพื่อนนะครับนะเพื่อที่จะได้มี space ให้เพื่อนได้วิ่งฉีกทิ้งระยะ hunter หน่อยแล้วตีมา โอเคก็เชียร์ดึงได้นะครับนะแต่ว่าก็ไม่มีไทยนะครับนะนี่คือข้อเสียนะครับนะที่เราไม่พกไทยมาในทีมอ่ะในทีมก็น่าจะติดตัวมาคนหนึ่งนะครับ โอเคจูดไปก่อน1เครื่อง1 EA นะครับนะ ตอนนี้ก็ช่างเครื่องกลบินไปแล้วนะครับนะท่านผู้ชม ยังไงเอ่ยเกรซ นายจะเอาใครอย่างนั้นหรือ โอเคเหมือนจะไปไล่เพื่อนนะครับนะแต่นายบอกว่าผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายนะครับช็อตนี้ โอเคเดี๋ยวเครื่องนี้เราน่าจะได้ปั่นอยู่นะท่านผู้ชม โอเค ยังไงเอ่ยเกสตัดสินใจดึงฉมวกมาเหมือนเชียร์ลีดเดอร์กับทนายจะอยู่ด้วยกันนะครับนะท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำมันโดนด้วยกันนะโอเค อยู่ใกล้กันแหละโอเค ทนายตัดสินใจปั่นเครื่องฝั่งนู้นนะครับนะส่วนเราก็ปั่นเครื่องฝั่งนี้เพื่อที่จะได้ขึ้นเครื่องใหม่นะครับท่านผู้ชม แม่ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงรถก็ต้องขออภัยแล้วมีการจ่ายว้ามาทางด้านของเกรสโอเคสวยเลยยังไงเกรสปาชั่วโมงผมพับไม้ไปก่อนหนึ่ง step กระโดดข้ามมาก่อนอีกหนึ่งทีเพื่อเอา sprint ไม้ไม้นี้ผมก็ไม่เว้นไม้นี้ผมก็ไม่เว้นผมบอกเลยไม้มีไว้เปยังไงเกส skill เต็มแล้วนี่ใช่ไหมยังไงคู่มาก่อนหนึ่งที e sport 53% ช็อตนี้ยังไงผมพยายามที่จะหลบแล้วคู่มาก่อนหนึ่งทีคู่มาก่อนหนึ่งที stack 2ช็อตนี้เราต้องวิ่งออกน้ำนะครับ แล้วกด stack ไปก่อน1 stack นะครับ มันยังไงเกสแล้วโดนไปก่อน1แผลนะครับนะท่านผู้ชม โอเค ยอมโดนแผลดีกว่ายอมโดนน้ำนะครับท่านผู้ชมถ้าเจอเกสจำไว้ว่ายอมโดนตีดีกว่ายอมโดนน้ำนะครับนะ โอเคเหมือนจะไปโซนทางด้านของฝั่งทนาย ยังไงเอ่ยฮิวก่อนเพื่อน คือเครื่องนี้มันโดนโซนนะครับแล้วจุดเครื่องไปเลย no สน no care จากทางด้านของทนาย ทนายบอกมาซิเกสยังไงทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์บอกเห็น hunter ไกลๆแล้วเชียร์เรา8 6 stack 7 stack แล้วช็อตนี้ยังไงเกสเอาใครช็อตนี้เอาใครไม่สนใจเราแล้วดึงฉมวกมานะครับนะท่านผู้ชม เหมือนจะมาเอาเราด้วยนะท่านผู้ชมแม่ รู้ว่าเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วทนายปั่นอยู่เครื่องนี้ขอโทษด้วยนะเพื่อนที่ต้องดึงมาแล้วผมกด speed จากทางด้านของความสามารถเชียร์โยกมาก่อนหนึ่ง step ยังไง hunter โยกโยกผมอะกด stack ไปเลย ยังไงให้เกสเกสยังไงอย่างนี้เขาเรียกว่าติดคือติดคือ <laughs> ยังไงเกตดึงชะมูมาแล้ว stack ไปก่อนอีกหนึ่งที stack ไปก่อนอีกหนึ่งทียังไงเกตโอ้ยเกตยังไงยังไงช็อตนี้ โอเคโดน stack เรารัวๆนะครับนะท่านผู้ชม โอเคเขายอมยังไง โยกผมอะ step โยกแล้วดึงชาหมูมาบอกตัวนี้มันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วถ้าจะเอาน้ำมันไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ โอเค เขาจับโซนประตูนะครับนะท่านผู้ชม ยังไงเพื่อนบอกเตรียมเครื่องเข้ารหัสแล้วนะทนายต้องมา standby นะครับนะช็อตนี้ใครมาดึงก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็เพราะว่าเครื่องมันเตรียมนะครับนะเอาง่ายๆทนายก็มี speed ด้วยนะครับนะยังไงเอ่ยเกต พุ่งน้ำมาก่อนหนึ่งทีอีสปอร์ตพร้อมกับดึง no สน no care no ego เกตดึงชมวงมาแล้วตีเราล้มไปเลยนะครับช็อตนี้ยังเพื่อนก็จุดมาตุ้มไปดี โอเคเกตยังไงเอ่ย เอาใครเอาทนายหรือเอาเรา แล้วเหมือนจะเอาเรานะครับท่านผู้ชม มาอีกสักยกสิมาอีกสักยกยังไงเอ่ยเกสโยกกับผมโยก โยกมาก่อนหนึ่งทีแล้วหลบไปก่อนหนึ่งเยยังไงเอ่ยหลอกว่าจะข้ามหน้าต่างหลอกอีกทียังไงยังไงช็อตนี้จะดึงชาโมงมาผมโดดจริงลิงยังร้องมาเลยช็อตนี้ โอเคเหมือนจ่าย warp ไปไม่ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเก็บ stack ให้มัน3ขั้นนะท่านผู้ชมแล้วเราจะแบบยูนาฮันเตอร์ไปหนึ่งทีนะ ยังไงเชียร์ลีดเดอร์กระโดดมาแบบ slow motion slow mo down ช็อตนี้ทางด้านของเกตปาชาโมมาก่อนหนึ่งทีสปอร์ตแล้วผมกระโดดข้ามหน้าต่างมาแบบตึงๆนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ เกตพยายามที่จะวนแล้วผมกระโดดข้ามมาก่อนอีกหนึ่ง step น้ำ 56% เพื่อน <laughs> ขอโทษบ้าเอ้ยผมนึกว่าเขาดึงจมูกไปแล้วอ่ะ โอ้ยเกมจาก ออกสอง จากออกสองกลายเป็นโอ้จะทรงเสียเนี่ย แม่ ขออภัยจริงๆนะตอนนี้มัวแต่เล่นไง เหมือนเกรซตัดสินใจมาอุ้มเรานะครับ ทนาย standby อยู่ใกล้ๆนะครับนะท่านผู้ชมเรามี3 stack นะเผื่อเราได้ stun แล้วแบบเผื่อได้ออกนะครับนะท่านผู้ชม ยังไงเอ่ยโอ้โหห้อง VE Sport 2คนนั่งจ้องหน้ากัน แม่เอาจริงออกได้ออกนะครับนะ ผมเตือนตัวเองนี่แหละไม่ใช่หรอก <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยแล้วทนายโดนแผลมาก่อนแล้วผมกด stack 3ไปเลยนะครับนะท่านผู้ชมทนายต้องดึงทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์ออกมาก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เชียร์ลีดเดอร์ยังไงเอ่ยทนายวิ่งขึ้นมาแล้วเกรซบอกขอแผลหนึ่งไปก่อน1 step โอเคเราติด sprint มามี stack อยู่1ขั้นนะครับท่านผู้ชม ยังไงเอ่ย แล้วเชียร์ลีดเดอร์โดนตีมาด้วยนะ โอ้ยับยับเขาเรียกว่ายับยับ อุ้มทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์มา ตอนนี้แตะหัวไปก่อนหนึ่งทีกด stack ไปเลยผมมันไม่สนแล้วตีมาเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ทรง แม่ต้องโทษเรานี่แหละท่านผู้ชมพลาดจริงนะเดี๋ยวตัดสินใจอุ้มทนายมาช็อตนี้ยังไงเอ่ยเราเดินมาหาเราช็อตนี้เราไม่มี stack ด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้ไม่รอด เฮ้ยทำไมนะผมโยนอย่างนี้ มันไส้ตัวเองตีมือสักทีดิ มาตีมือสักทีดิ ก็ทนายโดนจับบางไปแล้ว <laughs> เฮ้ยผมต้องขอโทษท่านผู้ชมสองท่านนี้ด้วยนะถ้าผ่านมาเจอคลิปนี้นะท่านผู้ชม ไม่ได้ตั้งใจจะ แบบ ไม่คิดว่ามันจะออกเหรียญหน้านี้นะครับนะ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะออกเหรียญหน้านี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวจับเชียร์ลีดเดอร์วางไปก่อนแม่เกตบอกว่าหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ แบบต้นเกมดีหรอฮะต้นเกมเล่นสยับเลยใช่ไหมมานี่ซิ ไหนมานี่ซิจับอูมาก่อน1 EA แล้วเหมือนเก้าอี้จะอยู่สติกเกอร์รัวๆตอนนี้ทางด้านของเกมบอกสติกเกอร์รัวๆมานี่ซิแม่มดสาวฮะ ต้นเกมเอาหนักเหรอมานี่โอเค <laughs> ก็ จากเกมออก2กลายเป็นไม่ออกเลยนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญฝากติดตามให้ถึง 1,000 คนนะครับนะเราก็จะไลฟ์แน่นอนเนาะอยากไลฟ์เนาะอยากมาคุยกับท่านผู้ชมนี่แหละโอเคไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย